อะค่ะนะคะก็จะต่อจากคราวที่แล้วนะคะที่ครูให้นักเรียนจดคำศัพท์ไปแล้วนะคะในส่วนของวันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าคำศัพท์ แต่ละคำอ่านว่าอะไรบทที่เราจะเรียนนะคะก็คือบทที่6她很美นะคะมาดูคำศัพท์ คำแรกนะคะ เจ้า เจ้า เจ้าเราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะเจ้าตัวนี้แปลว่าเช้า ต่อมาคำที่สอง学校学校โรงเรียน 图书馆图书馆ห้องสมุด 看看ดู 呢呢ล่ะ 饭馆饭馆ร้านอาหาร 吃吃กิน教室教室ห้องเรียน上课上课เข้าเรียน很很มาก美美สวยเกา เกา สูง อ้าย อ้าย รัก ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคำศัพท์ที่เราได้จดกันไปแล้วคราวนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะคือคำนี้ สิ่งที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้คือการใช้คำนี้คำว่าเน เคยเรียนไปบ้างแล้วการใช้คำว่าเนเนแปลว่าอะไรเนแปลว่าเถอะสินะระกันจำได้ไหมเนแปลว่าเถอะสินะระกัน เนเราจะใช้ในประโยคคำถามเท่านั้นนะคะซึ่งประโยคคำถามในนี้จะมีความหมายเหมือนกับประโยคก่อนหน้า ประโยคก่อนหน้าเราถามว่าอะไร คนก่อนหน้าเราถามเราว่าอะไรแล้วเราใช้การถามคำว่าเนกลับอย่างเงี้ยมันจะแปลความหมายเช่นเดียวกับที่เขาถามเราดูอย่างตัวอย่าง คนแรกเขาถามเราว่าหนีห่าวมา หนีห่าวมาคุณสบายดีไหม เราตอบกับเขาไปว่า我很好我很好แปลว่าฉันสบายดีนะคะแล้วเราต้องการถามเขากลับไปว่าหนีเนอะ ซึ่งหนีเนอะในที่นี้ก็เป็นการถามกลับไปว่า ซึ่งหนีเนอะในที่นี้ก็เป็นการถามกลับไปว่าเนี่ยหนีห่าวมาซึ่งหนีเนอะในที่ก็เป็นการถามกลับว่าคุณเนี่ยหนีห่าวมาคุณสบายดีไหม โดยที่เราใช้คำว่าหนีเนอะเราไม่ต้องการไปทวนคำถามให้มันยาว เราสามารถใช้คำว่าหนีเนอะได้เลย เราไม่ต้องไปถามกับว่า我很好你好吗เราสามารถลดรูปประโยคเป็นแค่我很好你呢ซึ่งมีความหมายเหมือนกันว่าคุณสบายดีไหมนะคะ ต่อมาอีกอันหนึ่ง我叫ลี่หวน我叫ลี่หวนปกติเราก็จะถามว่า你叫什么名字ถูกต้องไหม我叫ลี่หวนฉันชื่อลี่หวนเราถามไป你叫什么名字เราถามว่าอย่างนี้คุณชื่ออะไรถูกต้องไหมแต่คราวนี้เราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้เราไม่ต้องไปถามเป็น你叫什么名字เราสามารถใช้ประโยคคำถามไปเลยว่า你呢เช่นครูถามเราว่า你叫什么名字เราตอบชื่อครูมา我叫ตึ๊ดๆแล้วเราถามครูกลับมาว่า你呢แบบนี้โดยที่เราไม่ต้องถามว่า你叫什么名字โอเคนะคะ อันนี้คือการใช้คำว่า呢呢ใช้เป็นประโยคคำถาม ที่ไว้ถามถึงประโยคข้างหน้า ประโยคข้างหน้าเขาถามอะไรแล้วเราอยากต้องการใช้คำถามนั้นกับเขาคนนั้นเราสามารถใช้คำว่า你呢ได้เลย ส่วนวันนี้มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเกี่ยวกับการใช้เนในการตั้งคำถามง่ายๆปกตินะคะดูอย่างข้อแรก我是老师你也是老师吗ฉันเป็นคุณครู คุณก็เป็นคุณครูใช่ไหม เราจะสามารถถามกลับได้ยังไงโดยการใช้คำว่าเนในที่นี้ ให้นักเรียนทำเวลาทำนะคะให้นักเรียนเขียนตัวจีน พินอินนะอันนี้ให้เขียนตัวจีนพินอิน ส่วนคำตอบเขียนจีนพินอินแล้วก็ความหมาย โอเคนะคะ